ที่เป็นอรรถเป็นธรรม น้อมนำเข้ามาพินิจพิจารณา หรือว่าจะเจริญกรรมฐานภาวนา ตามที่ถนัด จะพุทโธ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนออันใดก็แล้วแต่ ให้เรา มีจิตอยู่ภายใน น้อมเข้าไป ในจิตของตน ไม่สับสนส่งออกไป ให้ตั้งใจดึงดึงสติอยู่กับตัว เป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้เห็น เป็นผู้มีสติอยู่กับตน จะรู้เพียงลมหายใจก็รู้ว่ามันหายใจเข้ามันหายใจออก รู้ละเอียดลงไปว่ามันกระทบที่ใด ว่ามันไปสุดที่ใด มันสลายไปณที่ใด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้การเกิดการดับ ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรม เป็นวิปัสสนา รู้ความเกิดดับ เพียงรู้หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ารู้หายใจออกก็รู้ พุทโธพุทโธไม่สนสิ่งอื่นใดเลยก็ได้ ให้เป็นสมาธิ หรือเพียงพิจารณาร่างกาย ดูสังขารร่างกายตั้งอยู่ ตั้งแต่ศีรษะ ลงมาจนถึงปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าของเรา ย้อนกลับไป จนถึงปลายเส้นผม ปลายเส้นผมจนถึงปลายเท้า ถ้าเรารู้เพียงเท่านี้ ก็ยังเป็นกรรมฐานที่ดี กายานุปัสสนา มันจะพินิจพิจารณา เมื่อจิตสมบูรณ์เมื่อสมาธิสมบูรณ์ปัญญา ก็จะสมบูรณ์ สติรู้เท่ารู้ทัน จะได้เห็นเส้นผม เกศาเส้นผม อยู่บนหัวบนศีรษะ เกศาผมงอกบอกบาดตัวเท่า ฟันฟางผมเผาแก่แล้วทุกประการ มันก็แก่ แต่ศีรษะมาเส้นผมแก่ หน้าผากเขียวย่น รอยตีนกา คือที่หน้ากู ให้เรารู้ ขนคิ้วขนตา ดวงตา ที่มันเป็นเนื้อเลือดเอ็น สะพังอยู่ในดวงตา มีหลุมมีกะโหลกศีรษะเป็นที่เหน็บไว้เป็นที่ซ่อน รองรับด้วย เส้นเอ็น ฉาบด้วยหนัง ที่จมูก ที่มีกระดูกอ่อนมีกระดูกแข็งอยู่ข้างใน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ฟัน ทันตา ฟันแปลว่า ตัวทน พระทน แต่ว่าที่จริงมันไม่ได้ทนเท่าไหร่ ที่แข็งกระด้างสู้ลิ้นอ่อนๆยังไม่ได้ มาทีหลังเกิดทีหลังนะฟัน แต่มันไปก่อน อยากจะฟันลาก่อน มันโผล่มันกร่อน อย่างที่มันเคยกระทบกับลิ้น มันก็คู่กัดกัน แต่ว่าในที่แข็งเนี่ยไปก่อน พิจารณาเป็นเช่นนั้น ในงานในรูปร่างในสันฐานในอาหาร ด้วยความไม่คงทน เป็นกระดูกที่โผล่พ้น ที่มองเห็นได้ที่สัมผัสได้ พินิจพิจารณาดูสังขารร่างกายก็เป็นเช่นนั้น กระดูกสันหลังอยู่ตรง ถามว่ามันจะตรงได้สักกี่ปี ถึงเวลาก็สึกก็กร่อน ก็โค้งก็งอ เรียกว่ามาแก่งอม หลังคอมเป็นหลังกุ้ง หลังโค้งเป็นหลังอูฐ ตอนนี้มันยังไม่ เป็นแบบนั้นก็พิจารณาสักวันมันเป็นแบบนั้น มันประสบความเฒ่าความแก่ความชรา ประสบความ ผู้มีโรคมีภัย เปลี่ยนไปทางร่างกาย ก็แก่ชรา มีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นปกติ และมีความตาย จ หนึ่งฉากสำหรับชีวิต สังขารร่างกายมันเท่านั้น จะสวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์สักวันหนึ่งมันก็ แก่ชรา เจ็บป่วยแล้วตายไป แต่จะมีอยู่ก็ดูแลดีที่สุดแต่ว่า เราหยุดความแก่ความชราความเจ็บความไข้ความตายไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจ ได้อาศัยร่างกายสังขารเนี่ย ทำคุณงามความดี ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตารู้ว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ดับไป พุทธเจ้าทั้งหลายจึงมาตรัสรู้ในความเป็นมนุษย์ เพราะมันมองเห็นชัด ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้และมีความตายเป็นที่สุด ถ้าเกิดเป็นพรหมมันก็ยาวนานเป็นเทวดาก็สบายเกิน สอนเรื่องนี้ เรื่องกฎไตรลักษณ์เทวดาจะไม่เข้าใจ พรหมทั้งหลายจะไม่รับทราบ เพราะว่าเขาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่แก่ไม่ชรา หรือว่าก็ยาวนาน ถึงวันก็ จุติจากเลย เทวดาจะไม่แก่ไม่เฒ่าไม่เจ็บไม่ไข้ มีแต่เจ็บอกเจ็บใจ แต่สังขารร่างกายอันเป็นทิพย์ ความเจ็บป่วยก็จะไม่มี แต่พอถึงวันที่ที่จะจะจากไปถึงวันสุดท้าย ความชราถึงจะเห็นชัด ความแก่ความทุกข์ถึงจะรู้ เพราะนั้นไม่เหมาะที่จะสอนกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าเขาพิจารณามองไม่เห็น แต่มนุษย์เนี่ย ในความเจ็บความไข้ความแก่ความชราความตายเข้ามา มันเห็น จึงเหมาะ แก่การประพฤติปฏิบัติ จึงเหมาะแก่การศึกษาทำความเข้าใจใน พระพุทธศาสนาพระศาสดาจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ในการตรัสรู้ เป็นศาสนาของมนุษย์เพื่อมนุษย์โดยมนุษย์ จนถึงทำที่สุด แห่งกองทุกข์คือสุขนิพพาน เป็นสังขารร่างกายที่เรามาใช้เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ ในการเข้าถึงธรรมพิจารณาธรรม ในการลงมือกระทำพินิจพิจารณา สังขารร่างกายสุดท้ายมันก็สุด แตกดับสลาย สิ่งที่จะติดตัวตามตนคือบุญและกุศล บาปและที่บาปและกรรมที่กระทำที่ก่อ แต่ตอนนี้ไปสู่สุคติ ไปสู่มนุษย์ ไปสู่เทวดาไปสู่พรหม ที่สุดก็คือสู่พระนิพพาน เป็นทางแห่ง ความสุขคติ ถ้าไปทุกขติวินิบาต ทางแห่งความลำบากทางแห่งความทุกข์ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นกันในโลกนี้ แต่ว่าโลกนี้ก็เป็นทุกขติ แล้วก็เป็นสุขติด้วย เป็นส่วนกลางคือมนุษย์ก็มาเกิดในโลกนี้ที่มองเห็น สัตว์เดรัจฉานถือว่าเป็นทุกขติ ก็มาเกิดบนโลกนี้ให้เราดู เป็นเปรต เป็นอสุรกายผู้ไม่กล้าปรากฏผู้แอบทำแอบซ่อน อสุระแปลว่าผู้ไม่กล้า อสุราแปลว่าผู้กล้า อสุระแปลว่าไม่กล้า ไม่กล้าปรากฏกายอยู่ที่ใดไม่กล้าเปิดเผยการกระทำของตัวเอง ซ่อนหมกมิด แล้วก็เป็นสัตว์นรก นระ แปลว่าผู้ไม่ว่างเว้นจากความทุกข์ ทุกข์ตลอดเวลา ไม่มีขณะใดลมหายใจใดที่จะเป็นสุข มีความทุกข์ความเร่าร้อนความทุกข์ทรมานการถูกลงโทษลงทัณฑ์ จากบาปที่ตนทำกรรมที่ตนต่อ ก่อให้เกิดความทุกข์แก่ตนแก่คนรอบข้าง มีแต่การเบียดเบียนมีแต่ทุกขเวทนา นั่นคือสัตว์นรก เกิดไปในบาปที่ตนทำ ไม่มีสัตว์ใดไม่มีคนใดไม่มีพ่อแม่ เทวดาตนใดให้เราไปนรก เราไปเองจากการกระทำกรรมที่ตนก่อ จากการคิดการพูดการกระทำที่สร้างเวรสร้างกรรมสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตนเอง เราเลือกได้ในขณะที่เป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานมันจะเลือกได้ลำบาก จะทำดีอันใด ปัญญาเท่านั้นสังขารอย่างนั้น มันสมองอย่างนั้น มันก็รับกรรมเป็นระบบเสวย แต่การเป็นมนุษย์นี่เป็นได้ทั้งเสวยเป็นได้เป็นทั้งแสวงเป็นทั้งผู้สร้าง เป็นทั้งผู้ทำลาย ก็เลือกได้ด้วยมันสมองด้วยมือสองข้างในการคิดการพูดการกระทำจะก่อเวรสร้างกรรม หรือทำคุณงามความดี ตัวเราเนี่ยเป็นผู้กำหนด ว่าเราจะทำกรรมอันใดจะแสวงสิ่งใดจะสะสมสิ่งใด ไว้ในจิตในใจในตัวในตน ในผู้คนคนนั้น เราเลือกได้ แต่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ประเสริฐสุดในวัฏฏะสงสารแปด ทั้งหลายที่เราเกิดมา สามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิมนุษย์เนี่ยดีที่สุด ใน คำสอนพระพุทธศาสนา พอเลือกได้ เป็นบขส จะเลือกไปเป็นมนุษย์ ก็รักษาศีล ศีลห้าเป็นพื้นฐานเรียกว่ามนุษยธรรม ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นเทวดาก็มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป มีธรรมประจำใจ ในการทำบาปทำกรรมทั้งต่อหน้าทั้งลับหลัง เพราะกลัวผลแห่งกรรมเมื่ออายว่ามันเป็นบาป แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม ถ้ารู้ว่าโอ้สิ่งนี้มันชั่วสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งนี้ มันเป็นบาปอกุศล จะหลุดจะพ้นก็อายมันอายที่จะกระทำอายตัวเอง อายผีสางเทวดา คนโบราณเรียกว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง กระไดมีร่องกระดานมีรูคนไม่รู้ผีสางเทวดาก็รู้ ทำอะไรอายผีสางบ้าง อายผีบ้านผีเรือนบ้าง แล้วคนโบราณที่บอกอย่างนั้น นั่นคือคุณธรรมของเทวดา จะไปสู่พรหม มี พรหมวิหารธรรมทำในความเป็นพรหม รองรับด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาสงสาร คิดช่วยเหลือ กรุณาลงมือช่วยเหลือสิ่งที่เราช่วยได้ มุทิตาไม่อิจฉา ไม่ใส่ร้ายป้ายสี ไม่เหยียบย่ำผู้อื่น และอุเบกขา เมื่อเข้าไปช่วยเต็มที่ เท่าที่ช่วยได้ แต่ว่า ก็เป็นไปตามกรรมที่เขาทำ ก็วางอุเบกขาไม่ทุกข์ตาม ไม่ เสียใจไปด้วย เป็นผู้ช่วยอย่าง ไม่ แตะต้องไม่ติดขัด เหมือนใบบัวใบบอนอยู่ในน้ำ แต่ว่าโคลนตมน้ำทั้งหลายไม่เกาะใบบัวใบบอน จิตใจที่มีคุณธรรมเคลือบ ด้วย คุณธรรมและความทุกข์ มันจะไม่แทรกซึม ก็จะสลัดทั้งที่อยู่กับทุกข์นั่นแหละ มันใบบัวใบบอนก็เกิดในโคลนในตม แต่ไม่จมไม่ถูกน้ำซึมในใบ มีสารเคลือบเอาไว้ จิตใจที่มีคุณธรรมเคลือบไว้ความทุกข์ ไม่แทรกซึม นะถ้าเคลือบอย่างดี ก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ความทุกข์ไม่ก้ำกลาย ถ้าเคลือบไม่ดีเท่าไหร่เป็นอนาคามีก็ยังมีความทุกข์อยู่บ้าง ยังมีตัวมีตน เป็นสกิทาคามี ยังมีความรักความใคร่ ความต้องการสิ่งทั้งหลายอยู่เป็นโสดาบัน ก็ยังมีความรักความโกรธความเกลียดความอาฆาต แต่ไม่พยาบาทกันไม่ผูกเวร ยอมได้ให้อภัยช่างมัน นะวางลงปลงตก มีศรัทธามีศีลมีจาคะ มีความเสียสละยอมได้ ให้อภัยเป็นก็เย็นลง ถ้ายอมไม่ได้ให้อภัยไม่เป็นก็เย็นไม่ได้ เย็นไม่ลงปลงไม่ตก สวรรค์ในอกนรกในใจก็สุม แต่ว่าโสดาบันสลัดได้ ทุกเท่าภูเขาจะเหลือเท่าจอมปลวก ก็ยังทุกข์อยู่ยังค้างคาใจแต่ว่าไม่ผิดศีล ยังไงก็ไม่ยอมเป็น ฆาตกร ยอมจะมันไม่ลด คุณธรรมเพื่อจะเอาทรัพย์เพื่อจะเอาชนะ เพื่อจะตามใจตน นี่คือลักษณะของโสดาบัน สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลตภัตรามาส ละตัวละตน ยอมได้ให้อภัย ไม่ถือว่าข้าเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว สักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาหมดความสงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์หมดความสงสัยในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร วิจิกิจฉาหมดไปความลังเลสงสัย สวรรค์มีไหมบาปมีไหมนรกมีไหมทำดีได้ดีมีไหม หมดความสงสัย แล้วก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ ไม่มีเจตนาผิดศีลผิดธรรม ไม่มีเจตนาผิดศีลห้าจะรักษาด้วยชีวิต ศีลตระภัตรามาส แปลว่าผู้ไม่มีศีลเป็นรูปๆคำคำ นะบางคนมีศีล รูปรูปคำคำถือศีลไว้ข่มไว้ขู่ ถือศีลเพื่อจะเข้าหมู่เข้าพวก ถือศีลเพื่อที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้อื่นฉันเป็นผู้มีศีลนะ อย่ามายุ่ง ไม่รับคณะอื่น ไม่เอากลุ่มอื่น แต่ว่า จะดึงตัวออกห่างมากับผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่ไม่เหยียบย่ำผู้อื่น ไม่ทำร้ายทำร้ายผู้อื่นไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงไม่แย่งของรักของหวง ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบ เพื่อที่หวังทำร้ายผู้อื่น เป็นผู้ยืนพื้นโดยมีศีลเป็นพื้นฐาน นี่คือลักษณะของโสดาบัน ผู้ที่มีสารเคลือบความทุกข์ นี่คือการพินิจพิจารณา การเกิดเป็นมนุษย์ในฐานะอันประเสริฐสุดอาคังท่านังมนุษย์เสสุ การได้ฐานะเป็นมนุษย์ได้ฐานะอันประเสริฐสุด เราเลือกได้ ว่าจะเป็นอย่างไรด้วยมันสมองด้วยมือสองข้างด้วยการคิดการทำโดยวิบากกรรมที่เราก่อ เราเลือกเดินในเส้นทาง ที่เราเลือกได้ ในความเป็นมนุษย์ เป็น สัตว์เดรัจฉานทางมันตีบมันตัน เป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์นรกหมดหนทาง ก็ใช้เวรใช้กรรมไป เป็นเทวดาทางเลือกก็น้อย เป็นพรหมก็เช่นกัน สุขเกิน สบายเกิน พินิจพิจารณามองไม่เห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมีแต่ความสุขเปรมปรีมีแต่ความสมบูรณ์ สมบูรณ์เกินมองไม่เห็นทุกข์ ซึ่งเป็นอริยสัจข้อแรก เมื่อไม่เห็นทุกข์ก็ไม่พินิจพิจารณาปัญญาก็ไม่เกิด การจะเดินทางตามอริยมรรค มันก็เดินลำบาก เพราะมันไม่มีทุกข์ที่จะมากำหนด มองไม่เห็นเห็นแต่สุขกับสุข มีแต่แสงสว่างมันไม่มีความมืด หรือว่ามันมีแต่ความมืดแบบสัตว์นรกมันก็ไม่มีแสงสว่างเลย ไม่รู้จะเดินทางเส้นไหน คนตาบอดมองไม่เห็นอะไร แต่เป็นมนุษย์นี่หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ อยู่ที่เรา กลางคืนก็เห็นพระจันทร์กลางวันก็เห็นพระอาทิตย์ ชีวิตจะมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์สามารถ เดินทางตามนั้นได้ เดินตามตามเส้นทางได้ แต่บางคนก็บอดตาใส มองไม่เห็นบุญไม่เห็นบาป มองไม่เห็นว่าทำดีมันจะได้ดีตรงไหน ไม่เห็นว่าทำดีเราจะได้อะไร กลายเป็นใจมืดใจบอด ปัญญาตีบตันปัญญามืดปัญญาบอดมองไม่เห็น แต่ว่าคนที่มีศีลมีธรรม มีการพินิจพิจารณา สามารถเห็นแสงสว่างในความมืด ว่าตาก็ดี มีเพียงแสงเพียงเล็กๆประกอบขึ้นมามีปัญญาเกิดขึ้น เมื่อปัญญาสว่างไสว ความมืดทั้งหลายก็หมดไป หายไปสิ้นไป จิตใจก็เบิกบานว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีบุญมีบาปมี สติมีปัญญา ก็สมควรแก่เวลา ขอความสุขความเจริญ ในศีลในธรรมความงอกงามในอริยวินัย ก็จงมาเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทา มิ โรปชายาจาริยคุณังอะหังวันทา มิ